ข้าพระองค์เข้ามาพักพระองค์ในพระ ทรงเป็นที่พักพิง ทรงเป็นที่ลี้ภัย ทรงเป็นโล่ และทรงเป็นป้อมปราการที่เข้มแข็ง ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใด พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ประเสริฐ พระองค์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจึงไม่ขัดสน พระองค์นำข้าพเจ้านอนลง ที่ทุ่งหญ้าเขียวสด นำข้าพเจ้าไปยังริมน้ำแดนสงบ ทรงดูแลจิตวิญญาณของข้า ให้ปลอดภัย พระบิดาเจ้าข้าเช้าวันนี้เราเข้ามาหาพระองค์ ด้วยใจขอบพระคุณ ไม่มีผู้ใดเลยที่ทำกับเราเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงทำ ทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์กับเรา ทรงพระกรุณาแก่เรา ทรงรักเรา ทรงช่วยกู้เรา ข้าพระองค์จึงวางใจในพระองค์ และเชื่อในความดีงามของพระองค์ ขอสอนข้าพระองค์ทุกวัน ให้ข้าพระองค์นับวันคืน ด้วยใจขอบพระคุณ และข้าพระองค์จะเฝ้าอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ อยู่ในสถานนมัสการของพระองค์ เพื่อยกย่องเชิดชูพระนามของพระองค์ ข้าพเจ้าจะอยู่ในสถานที่ที่พระองค์กำหนดสำหรับข้าพเจ้า เพื่อประกาศ และเพื่อเป็นพยาน ให้กับองค์พระเยซูคริสต์ ว่าพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตของข้าพระองค์อย่างไร เมื่อข้าพระองค์มองดูภูเขา ข้าพระองค์ก็รู้ว่ามีผู้หนึ่ง ที่เป็นผู้ที่อุปถัมภ์ ผู้ที่ทรงเฝ้าพิทักษ์รักษา มันเจริญงอกงาม ไม่ต้องมีผู้ใด รดน้ำ เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่ ภูเขาทุกลูกเป็นของพระยาเวห์ และพระองค์ทรงดูแลมัน ให้เขียวชอุ่มอยู่ตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์จึงรู้ว่า ชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์ก็จะทรงดูแล ให้ข้าพระองค์ประเสริฐ มากกว่าสิ่งทรงสร้างเหล่านั้น ข้าพระองค์ประเสริฐ มากกว่านกกระจิบนกกระจาบ ข้าพระองค์ประเสริฐมากกว่าทุกการทรงสร้าง เพราะพระเจ้าทรงปั้นแต่งข้าพระองค์มา ตามพระฉายของพระองค์ ข้าพระองค์จึงอยากขอบพระคุณ และนี่คือความมั่นใจ ที่ข้าพระองค์จะมอบถวายต่อพระองค์ในเช้าวันนี้ ข้าพระองค์ขอบพระคุณ ที่พระองค์ทรงดูแลชีวิตของข้าพระองค์มาตลอด ขอทรงพิทักษ์รักษา ขอทรงดูแลชีวิตของข้าพระองค์ และขอทรงปกป้องข้าพระองค์ให้พ้นจากภยันอันตรายทั้งปวง ขอทรงเลี้ยงดูข้าพระองค์เถิด ขอทรงอวยพร แก่การงานที่ข้าพระองค์ทำ และขอพระองค์ส่งข้าพระองค์ออกไป เพื่อเป็นตัวแทนของพระองค์ในโลกนี้ ข้าพระองค์ จะประกาศ พระนามที่ประเสริฐที่สุด ขอบคุณพระเยซูคริสต์ ที่ทรงรักพวกเรา และทรงสละพระชนชีพของพระองค์ให้เรา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกอย่าง อาหาร น้ำดื่ม อากาศ พืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่พระองค์ทรงปลูก ที่พระองค์ทรงสร้างไว้ เพื่อให้เราทั้งหลายได้มีชีวิต ข้าพระองค์ขอบพระคุณ ที่เวลาที่ข้าพระองค์ กำลังตกที่น่าลำบาก กำลังเผชิญกับอันตราย พระองค์เป็นผู้ที่ช่วยกู้ข้าพระองค์ไว้ เสมอมา ข้าพระองค์รอด จากอันตรายทั้งปวง ทำให้ข้าพระองค์ยังอยู่ที่นี่ และสามารถที่จะขอบพระคุณพระองค์ได้ ไม่มีใครเลยที่เป็นเหมือนพระองค์พระเจ้าค่ะ พระองค์ให้ กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็น ผู้ชอบธรรม หรือคนอธรรม ความรักของพระเจ้า กว้าง และลึก เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ แม้เราไม่สามารถ ที่จะเป็นเหมือนพระองค์ได้ แต่ข้าพระองค์ปรารถนาเหลือเกิน ที่ข้าพระองค์ จะสามารถรักผู้อื่น ได้เหมือนพระองค์ เหมือนดังเช่นที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์มา รักแม้คนที่ไม่น่ารัก รักแม้คนที่ ทำร้ายเรา รักแม้คนที่ เข้าใจเราผิด หรือรักแม้แต่คนที่ไม่เคยให้อะไรกับเราเลย เพราะความรักของพระเจ้า เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา บริบูรณ์ ข้าพระองค์เข้ามาแช่อยู่ในพระคุณของพระองค์ และคาดหวังว่าการทรงสถิตของพระองค์ จะเปลี่ยนข้าพระองค์ให้กลายเป็นคนใหม่ ข้าพระองค์เข้ามาแช่ ข้าพระองค์ปรารถนา อยากให้ตัวข้าพระองค์นั้นชุ่มไปด้วยพระวิญญาณของพระองค์ ขอทรงเทพระวิญญาณของพระองค์ลงมาเหนือชีวิตของข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ ให้ข้าพระองค์ชุ่มไปด้วยพระวิญญาณ ชุ่มไปด้วยความรักของพระองค์ ให้ใจของข้าพระองค์แสวงหาความชอบธรรม ให้ข้าพระองค์กลายเป็นคนใหม่ ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะข้าพระองค์พยายามที่จะเปลี่ยน แต่เพราะพระเจ้า ทรงเปลี่ยนข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้า ขอพระประทานกำลัง ที่สดใหม่ในเช้าวันนี้ ให้ข้าพระองค์มีกำลัง ที่จะทำทุกสิ่งตามน้ำพระทัยของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่พ่ายแพ้ ต่อความบาป ต่อเนื้อหนังของข้าพระองค์ และต่อโลกนี้ ข้าพระองค์จะสามารถทำทุกสิ่ง ที่เป็นสิ่งดีตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ให้สำเร็จ ขอพระองค์ช่วยข้าพระองค์ที่ตลอดทั้งวันนี้ ข้าพระองค์จะสามารถเป็นพระพรกับผู้อื่น และมีชีวิตเพื่อตัวเอง เพื่อตอบแทนพระคุณของพระองค์ที่มีในชีวิต ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระองค์รักเรา ขอพระคุณพระองค์ พระองค์เป็นบุคคลเดียว ที่ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นหน้า แต่ข้าพระองค์กลับรักพระองค์สุดหัวใจ เยซูอยู่ไกลแต่อยู่ใกล้ ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน